ท่านสมาชิกครับ ผมอยากให้ท่านดูนะฮะ วันนี้ยางครับ อยู่ที่อุดรธานีครับเป็นยางเล็กครับยางเล็กขนาดนี้ก็คืออายุของเขาได้อยู่ที่ประมาณเจ็ดเดือน หลังจากที่เราได้ฉีดพ่นอีเลเซวันกับพาสเวย์ลงไปที่บริเวณใบนะครับ เพียงแค่สองครั้งนะครับการต่อยอดและแตกยอดได้ดีมากนะครับ ลองดูฮะ หลายๆต้นที่ผมเดินมาดูนะครับก็ทุกอย่างครับเห็นด้วยตาจริงๆว่ามีการแตกยอดดีจะเดินเติบโตได้ดี นะครับใบก็สวยงามนะครับเป็นใบใหญ่ นะครับสังเคราะห์แสงก็คงจะดีมันเปรียบเสมือนกลัว นะครับ ดูฮะท่านผู้ชมดูครับ นะครับ ที่ผมถ่ายทำในนี้ฮะ ดูได้หมดครับไม่ใช่เพียงแค่ต้นเดียวนะครับที่เราไปถ่ายว่าต้นนี้งามอยู่ต้นเดียวครับ ทุกต้นครับที่ทำการฉีดไปครับ นะครับ เห็นไหมฮะ ทุกต้นเลยสวยงามมากๆถ้าต้นไม้มีการสวยงามเจริญเติบโตอย่างนี้นะครับแสดงว่าสินค้าของคุณนั้นได้มีประสิทธิภาพและทำให้เกิดการเจริญเติบโตของพืชมีการสังเคราะห์แสงมีการดูดอาหารนะครับได้ดี นะครับและวันนี้ผมได้พาอานันต์นะฮะจันมณีมาด้วยนะครับกำลังเดินมา เดี๋ยวเรามาสอบถามอานันต์จันมณีว่าชาวเกษตรกรที่อยู่สุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้เดินทางมาที่อุดรธานีด้วย และวันนี้เองนะครับ ชาวสวนยางจากสุราษฎร์ธานี มาเยี่ยมเยียนชาวอุดรแล้วเรามาดูด้วยว่าอนันต์เขาเจอด้วยตาอย่างนี้เป็นยางเล็กแค่เจ็ดเดือนเป็นยังไงครับอนันต์ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงครับมาเยี่ยมอุดรได้เห็นของจริงอย่างนี้
ก็ ก็ผมเหลือเชื่อว่าพื้นที่ของอีสาน
ครับ
เวลาปลูกยางน่าจะไม่เหมือนภาคใต้แต่เวลามาเจอด้วยสายตาตัวเอง
ครับ ครับ
พื้นที่เหมือนภาคใต้เลย
ครับผม
นะทีนี้ชาวบ้านเขาเริ่มปลูกยางกันเยอะแต่แปลงนี้เรามาดูกัน มันผิดปกติ
ครับ
ก็ดินลูกรัง
ครับ
ไม่น่าจะต่อยอดแบบนี้
ครับ
นี่การใช้
นี่คือสภาพดินครับ
สภาพดินเป็นลูกรัง
ครับ
แต่ว่านี่เขาใช้ซอยไล่
ครับ
ใช้ดีเซอร์วันกับปาเวจี
ครับ
ใบมันเป๊บเลย
อืมใบใหญ่เนาะ
ใบใหญ่
ใบใหญ่แล้วทุกต้นด้วยที่เราแพนไปดูนะนันช่วยดูเป็นสักขีพยานกับเราไหมไม่ใช่ว่าเฉพาะต้นหนึ่งที่เคยหลายบริษัทบอกต้นหนึ่งโตอยู่ต้นเดียวนะในหนึ่งแปลงนี่โตหมดนะฮะเจริญเติบโตหมด
ไล่เท่ากันเลย
นะครับ นะครับเดี๋ยวเรา
ผมเดินดูเขาซอยไล่รอดรากโคน
ลาดโคนด้วยใช่
รากโคนด้วย
นะครับเจ้าของสวนแปลงนี้ก็คือนะครับคุณแม่ชีครับ
ไม่จี
อ่าที่แม่ชีที่นั่งอยู่นี่ฮะเดี๋ยวเราไปซักถามแม่ชีนิดนึงนะครับ นะครับวันนี้เรามานะครับรู้จักกับเจ้าของแปลงที่ผมถ่ายทำเมื่อสักครู่ที่อนันต์จันมณีได้พูดคุยกับเรานะครับ แล้วก็คือเจ้าของแปลงนี้ครับคือแม่ชีศูนย์นะครับท่านครองศีลธรรมนะครับครองศีลอยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาวท่านยังทำการเกษตรด้วยนะครับจิตใจคงจะดีงามต้นไม้เลยเติบโตได้เร็วขึ้นด้วยครับเดี๋ยวเรามาคุยกับท่านนะครับว่า แปลงของท่านนะครับนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นไงครับ
ก็
เห็น
ก็จะดีขึ้นอีกนะคะ
ดีขึ้นใช่ไหมครับ
จ้า
กับที่ที่ตอนที่ยังไม่ได้ฉีดเลยเนี่ยสภาพมันเนี่ยมันมันเจริญเติบโต
มันมันจะเป็นที่ที่ใบเหลืองๆแล้วแต่มันต้นสีดำๆ
อ๋อครับครับครับ
ถ้าก็ฉีดฉีดยาถ้าฉีดยาแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ ครับฉีดยาแล้วก็ดีเลยนะ
จ้า
แล้วก็ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ต้นเดียวนะทุกต้นเลยนะโตสวยงามหมดเลยเชียวครับแม่ชีครับ
จ้า <laughs> จ้า
โอเคครับนี่ครับนั่นคือคำยืนยันจากเจ้าของแปลงนี้ครับแม่ชีศูนย์นะครับเราได้รับฟังจากท่านพูดแล้วนะครับท่านก็บอกว่าแม่ชีเนี่ยได้เห็นกับตานะครับและคำยืนยันจากปากท่านเองนะครับท่านเห็นการครองนะครับศีลธรรมศีลนะฮะของศีลในตัวท่านเองท่านคงไม่โกหกกับเรา และก็พูดความเป็นจริงนะครับทางบริษัทออร์แกไลน์ขอขอบคุณแม่ชีนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ไม่ค่ะ จ้า
ขอให้ได้นะครับสมดังปรารถนาครับขอบคุณมากครับแม่ชีครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะ